โอ้โห โอ้ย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 คุณผู้ชมโอ้โห เต็มเต็ม โอ้โห ปลาช่อนทองเหรอวะ ดูดิตัวขาวบัวเลย สวยด้วย นี่มันปลาช่อนทองเว้ย โอ้โหแม่งกัดเต็มเต็มเลยอะ ดูเพื่อนๆ โอ้โห ไม่อยากจับเลยวะ นี่ดู เต็มเต็มครับ โอ้โห นี่ ใช้งานได้ผลจริงกับปลาธรรมชาติครับ โอ้ยสวยๆนี่กำลังกินเลยเนี่ยตัวนี้ไม่ปล่อยบอกเลยเอาไปกินแน่นอน ตัวเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเอาไปไอเนี่ย ไปผัดขึ้นช่ายดีผมชอบประมาณเนี้ยแล้วก็บ้างไม่ใช่บ้าง พูดแล้วน้ำลายไหลหั่นเป็นแว่นเล็กๆนะให้มัน บางๆหน่อยแล้วเวลาทอดมันจะกรอบกำลังดี นะ นี่ ทีดีสีน้ำเงิน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะมากกว่าคำประคุมต้องทีดีเท่านั้น โอเค เดี๋ยวหา ให้ปลดก่อนครีมเคิร์มเราไม่มีเลยโอเค โอ้โห มา
ไม่ค่อย ค่อนข้างลำบากนิดนึง โอ้ย
นี่ตีแบบ skating เลยเหรอ่ะ
ใช่
นี่
นี่ โอ้ปานา
มันนาตัวจะไม่ใหญ่
ใช่
นี่กัดทีดีสีน้ำเงิน
ไม่เท่าไหร่ ผม
ดูตัวแค่นี้ก็กัดติด ยกให้คุณผู้ชมดูสวยๆหน่อย
ใช่
นี่
จับตรงนี้
นี่สีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้พี่บ้าสใช้สีน้ำเงิน
ใช่ครับ
นี่กับปลานาปลาธรรมชาตินี่กัดทีดี ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับทีดี
มากกว่าความคุ้มต้องทีดีเท่านั้นครับผม นี่ครับคุณผู้ชม ทีดีสีน้ำเงิน โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหใหญ่ โอ้โหไม้เดียวเลยคุณผู้ชม โอ้โห นี่คุณผู้ชม ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ นี่ฮะ ผลงานทีดีนะครับผมนี่เต็มปากเลย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม เห็นไหม สีน้ำเงินนะลงคอเลยครับตัวนี้ นี่ เป็นหมาย คลองธรรมชาตินะครับผม ใช้งานได้ผลจริงครับผมฝากไว้ด้วยทีดี